เออเดี๋ยวงานใหญ่เข้านะครับ เดี๋ยวให้ควานอ้วนออกก่อนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังขันเงินเหมือนเดิมครับผม ครับวันนี้ ซุ้มท่าทราย ก็มีควานอ้วนเอารถ ไถนานะครับ มาทำเป็นร่องน้ำนะครับเพื่อจะระบาย น้ำตอน ฝนตกนะครับ ทำเป็นร่องน้ำนะครับให้น้ำอยู่ที่ไม่ ขังนะครับ เพื่อน้องช้างเราจะได้อยู่ร่มนะครับ นี่ ก็ต้องขอบคุณควานอ้วนมากๆนะครับ ที่ได้เอารถไถ มาทำร่องน้ำ เพื่อระบายน้ำออกจากใต้สะพานนะครับ เพื่อน้องช้างเราจะได้อยู่กันแบบไม่มีน้ำนะครับจะได้แห้งนะครับ นี่ ตอนนี้กำลังทำครับเพิ่ง มาทำนะครับผม มาด้วยใจนะครับไม่มี ค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ มีแต่ควานอ้วน <laughs> เป็นกำลังใจให้ควานอ้วนนะครับสู้ๆนะครับ นะครับทำร่องน้ำให้ ควานอ้วนเอาดินไปพุ่นเลย เออ เอาเข้าใต้สะพานเลย นี่ครับ ให้ควานอ้วนเอา ดินในกองนี้ดินตรงที่เราทำร่องน้ำนี้เราเอาไปให้ ช้างเราอยู่ได้นะครับ อยู่ใต้ ซุ้มท่าทรายซุ้มสะพานของเราก็ใต้สะพานก็มีอยู่สามเชือกด้วยกันนะครับ ก็มีเจ๊คำหมื่นนะครับ นี่ฮะ มีเจ๊คำหมื่น ตอนนี้นะครับ เจ๊คำหมื่นแล้วก็พายภูผานะครับ อยู่ใต้สะพานของเรามีสามเชือกนะครับ แล้วก็สาวขันเงินของเรานะครับ อยู่คนละฝั่งกันนะครับนู่นสาวขันเงินอยู่ หลัก ฝั่งคำหมื่นอยู่แต่ก่อนนะครับ ตอนนี้ขันเงินก็ยึดเป็นหลักของขันเงินเป็นที่เรียบร้อย <laughs> เพราะว่า ต้องแบ่งกัน อยู่นะครับ เพราะว่าเอ่อ คำหมื่นไปทับ กลับมาทีหลังครับก็เลยได้ฝั่งนี้นะครับ นี่ครับ น้ำตรงนี้ถ้ามีร่องน้ำแล้วก็ฝนตกมาก็จะไหลลง สู่ ลำห้วยนะครับ ตอนนี้ควานอ้วนกำลังทำคลองน้ำอยู่นะครับ ทำร่องน้ำอยู่นะครับ เพื่อจะระบายน้ำออกไปนะครับให้มันหมด น้ำจะได้ไม่ขังนะครับ ครับ สาวขันเงินเราก็ เอาเข้าร่มเป็นที่เรียบร้อยครับวันนี้สายหน่อยครับเพราะว่า ควานติดภารกิจหว่านข้าวกันทุกคนเลยนะครับ ก็จะเข้าร่มสายๆหน่อยนะครับแดดเกือบร้อน ก็ไม่ถึงกับร้อนมากนะครับ ตอนนี้ขันเงินเราก็ยืนกินหญ้าอย่างสบายใจนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวถ้าฝนไม่ตกยังไงก็จะ น่าจะมีดินมาใส่นะครับ ควานหลายก็จะเอาดินมาใส่ตรงนี้นะครับ ตรงที่กลางนี้ครับ เพื่อจะได้ขยับ คนละฝั่งได้นะครับ นี่จะน้ำจะได้ไม่ขังนะครับ ก็จะทำคลองน้ำลงไปนะครับ เพราะว่าของเราอาศัยนี้นะครับ มุงหลังคาให้นะครับ ให้น้องช้างของเรา อาศัยใต้สะพานครับ แล้วก็จะเอา น้ำข้างบนเนี่ยลงเป็นที่เป็นจุดนะครับ เพราะว่าตรงนี้เป็นรูนะครับ นี่ควานหลายก็ปิดรูไว้นะครับ ตรงนี้ แล้วก็จะไประบายลง อ่า นู่นครับ ช่องกลางนะครับ ควานหลายจะระบายลง อ้าว กินเข้าไป ขันเงินเอ้ย กินเยอะๆ นะครับ อาหารของนางนะครับ นี่ ปัดออกด้วยนะครับ เราไปดูควานอ้วนกันนะครับ ว่า ใกล้เสร็จหรือยังนะครับ ตอนนี้ก็ ใกล้จะเสร็จ แล้วนะครับ ทำร่องน้ำใกล้จะเสร็จแล้วควานอ้วน เซอร์เวย์แล้วครับ ดินเริ่มน่วมแล้วนะครับ ข้างล่าง ลึกแล้ว ดินมันน่วมแล้ว ดินข้างล่างมันน่วมแล้ว ดินข้างล่างมันน่วมแล้วยานรถติดวะ เอาออกดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวงานใหญ่เขา
เออเดี๋ยวงานใหญ่เข้านะครับ เดี๋ยวให้ควานอ้วนออกก่อนนะครับ แค่นั้นก็โอเคแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจอบ โกยอีกทีนะครับ เป็นอันว่า นี่ครับเสร็จ เดี๋ยวเราจะเอา จอบมาโกยลงอีกทีนึงน้ำก็ จะหมดแล้วนะครับ นี่ครับ จะเสร็จแล้วนะครับ ทำเสร็จแล้ว ก็ ต่อวันข้างหน้าก็คงจะ ถ้าฝนตกก็คงจะน้ำไม่เยอะนะครับ ก็ฝาก เอฟ ซี ทุกๆท่านฝากท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับผม ฝากเข้าไป กดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งไว้เพื่อแจ้งเตือนในช่องพังขันเงินด้วยนะครับ ก็ฝากช่องไว้ด้วยนะครับช่องพังขันเงิน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ วันหลายจะได้มีคลิปใหม่ๆให้ดูนะครับผม ส่วนคลิปนี้ควานหลาย กับสาวขันเงินและก็ควานเม่น ก็กล่าวคำว่า สวัสดีครับโอ้โหเก็บขยะด้วยนะครับ ไปดูคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ